แปลงนี้แปลงนางฟ้านะครับ นางฟ้านางสวรรค์ สวยสะใจครับท่านผู้ชมครับ แปลงใหญ่หาทุนนะครับโฉนด 25 ไร่ 2 งาน 98 ตารางวา ไร่ละ 1.2 ล้านบาทนะครับในสายตาแอดมินมองแล้วว่าไม่แพงครับ ทุเรียน 6 ปี 600 ต้น พร้อมเก็บผลนะครับ สวยเสมอทั้งแปลงนะครับ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะครับ มีโรงเรือนบ้านพักหนึ่งหลังนะครับ บ่อบาดาล2สระน้ำ1ติดถนนลาดยาง หน้ากว้างถึง 60 เมตรครับ วางระบบน้ำไฟเรียบร้อย ดินดีน้ำดี ทำต่อได้เลยนะครับ ทำเลสวย ห่างจากสุขุมวิทเพียง 14 กิโลนะครับ พิกัดท่าใหม่นะครับอำเภอท่าใหม่ จันทบุรี สวนสำเร็จพร้อมสร้างรายได้นะครับ ปลูกได้สวยขนาดนี้นะครับท่านผู้ชมดูเอาเองนะครับ ต้องใช้ฝีมือนะครับ ความรู้ความสามารถขนาดไหนนะครับ แต่งกงแต่งกิ่งนะครับ แต่งทรงพุ่มได้สวยขนาดนี้ผู้ปลูกนะครับ เจ้าของต้องดูแลเอาใจใส่อย่างดีนะครับ มีความรู้ความสามารถประสบการณ์นะครับ พอสมควรอย่างดีเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมครับแอดมินดูแล้วนะครับ ใครชอบสวนสวยนะครับแปลงนี้ตอบโจทย์นะครับ จะซื้อแบ่งหรือลงทุนนะครับ มีญาติสนิทมิตรสหาย มีลูกเยอะๆ ซื้อแบ่งนะครับหุ้นกันมาซื้อก็ได้ครับ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับผม